สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนจัดให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงลาวเนาะ รอบที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยเนาะ เลขไม่ได้เข้าเดี๋ยววันนี้แก้แก้ตัวใหม่เนาะ เด่นงวดนี้นะคะ มันชอบสี่กับเจ็ดเนาะ มันชอบสี่กับเจ็ด ก็จะมี เจ็ดสี่ สี่สาม สี่แปด สี่สอง สามห้า ห้าเจ็ด เจ็ดแปด เก้าแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ถ้าวันนี้เบิ้ลนะคะ ถ้าวันนี้เบิ้ล ในใจของม่อนนะ มันคิดว่าถ้าเบิ้ลอาจจะ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็คือ เจ็ดเจ็ด เนาะ อันนี้ ในความคิดส่วนตัวของม่อนเนาะ อืม ก็มีสองตัวนี้ ถ้า ถ้าจะเบิ้ลเนาะ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็ลองดูนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ เพื่อนๆก็วันนี้ก็จะตรงกับวันที่ เอ่อ สิบสอง เนาะ สิบสอง เจ็ด ทับหกเจ็ดนะคะ ก็โอเคค่ะ ลาวพัฒนานะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ และ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ